กล่าวสวัสดีครับผมในช่องนินจาโกและ
ผม ว
ออฟทปีตอนนี้
ก็
ก็ผมจะพูดข้อมูลเกี่ยวกับอันนี้เนาะ
ก็
ก็ผมอันนี้คือคำถามที่ผมสนใจมากในคำถามนี้นะครับ ก็เป็นคำถามที่มาจาก
ละ
ไลฟ์เก่าเนาะไลฟ์เมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วนะ คิว แอนด์ เอ ที่ผมไลฟ์ไปนะผม คิว แอนด์ เอ ตอบตั้งแต่ตอบถามตอบนินจาโกนั่นผมไลฟ์ไปนะครับ ก็มีคนถาม
ก็
คนที่จะถามผมในในไลฟ์เนาะเด็กชายธนพลเข้มนะลงนะครับ
คิด
ว่าในอนาคตนินจาโก จะเล่นเกี่ยวกับ multiverse ไหมครับ
แบบ
แบบลอยแบบลอยอีกจักรวาลเป็นเผด็จการ ก็ไอ้คำถามเนี่ยผมสนใจมากเลยในคำถามนี้นะครับ
เออ
ถามที่น่าคิดแล้วก็อื่นๆแล้วก็ในคำถามที่นั่นแหละผมสนใจมากในคำถามนี้ที่สุดแล้วตั้งแต่อ่านในไลฟ์มานะครับคำถามนี้
ก็
ก็ถ้าถามผมว่ามีโอกาสในอนาคตเนี่ยจะเล่นเกี่ยวกับ multiverse ไหมต้องตอบก่อนว่าเป็นไปไม่ได้ครับผมต้องตอบตรงนี้ว่าไม่มีทางที่ เลโก้เนี่ยจะไม่ได้ทำ multiverse นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างที่เห็นเลยว่าตอนนั้นนินจาโกเนี่ยเดินมาถึงขนาดนี้เนาะแล้วถ้าเป็นแล้วก็อย่างอย่างด้วยก็คือแฟนๆน่ะชอบนินจาโกแบบเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันแบบเดิมๆอยู่แล้วอ่ะถ้าเป็นเล่นไปถ้าเป็นเล่นถ้าไปเล่นทาง
นะครับ
multiverse
นก
โอกาสที่แฟนๆจะไม่ชอบกว่านี้เนาะเพราะในเลโก้มันกำงานน่ะนินจาโกมันกำงานก็มีคนด่าไปเยอะเหมือนกันนะเรื่องเนื้อเรื่องอะไรต่างๆแล้วถ้าไปเล่นทาง multiverse อีก
นก
โอกาสที่จะเจ๊งสูงมากเลยนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แล้ว
ก็ทาง multiverse น่ะไอ้ทาง multiverse ตรงนี้มันเหมาะกับอันนี้มากกว่านะอเวนเจอร์มากกว่าเนาะก็เรียกว่าตอนนี้อเวนเจอร์เนี่ยเล่นทาง multiverse จนคนเขาไม่ค่อยอยากดูกันแล้วอ่ะจนมันน่าเบื่อมาก multiverse น่ะก็มันไปไม่ได้ที่เลน่ะผมคิดว่าเลโก้แล้วทีมงานสร้างนะคิดดอกไว้เอกกับคิวเบิร์กอ่ะก็ไม่น่าจะมาเล่นแนว multiverse ตรงนี้นะครับอ่ะ
แล้ว
แล้วถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติว่าในอนาคตนะถ้าสมมุติว่าทางเลโก้นะจะที่ทำ multiverse จริงๆนะเอาลอยน่ะเออน่ะลอยเป็นหรือว่าลอยน่ะอาจจะเป็นเผด็จการก็เป็นไปได้เหมือนกันนะอ่า
แล้ว
อ่าเดี๋ยวมาพูดตรงนี้หน่อยนะ
อ่ะ
multiverse นินจาโกถ้ามันเป็นไปได้ถ้าในอนาคตน่ะ ถ้าเป็นไปถ้าอาจจะนะอาจจะในอนาคตอาจจะมี multiverse ถ้าสมมุติว่า เลโก้จริงๆนะถ้าสมมติเป็นแค่การสมมตินะครับเป็นแค่การสมมตินะว่าถ้าอนาคตนะเลโก้มาเล่นทำ multiverse จะเป็นยังไงเนาะอ่า
ก็
ก็นี่คือรูปนะครับอ่า
ก็
ก็สำหรับผมก็นี่ครับผมอ่ะร้อยน่ะอาจจะเป็นอาจารย์ลอยนะครับแล้วก็ใครน่ะเจนินจาเขียวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มิสเตอร์อี
อาจ
อะไรอ่ะ
ดอท
อะไรนะนั่นแหละครับผมอ่ะอาจจะแบบว่าพูดได้นะอาจจะแบบว่าไม่ได้พูดอ่ะเออหรือเปล่านะอ่า
แล้ว
ก็
เพื่อ
อื่นนะครับผมอ่ะแล้วก็เนี่ยโค อาจจะเป็นนี่เนาะกัปตันอเมริกากัปตันมาเวลโอ้ นะครับผมอ่ะ
อ่ะ
ก็แล้วก็มิชาเกะอาจจะเป็น เมจิกไลท์ บารอนมอโดนะครับผมอ่ะก็นั่นแหละ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าสมมตินะในใน multiverse ของรอยอีกจักรวาลเนี่ยผมคิดว่ารอยเนี่ยอาจจะเป็นไอ้นี่นะ อาจจะเป็นกามาดอน อาจจะเป็นแบบว่านั่นแหละมีสี่แขน มีพลังโอนี้แล้วก็ยึดครองเมืองนินจาโกแทนนะครับนั่นแหละอย่างที่เห็นแล้วนั่นแหละแล้วก็ใครน่ะใครน่ะอาจจะเป็นนินจาเขียวนะครับใครน่าจะเป็นได้เป็นนินจาเขียว ส่วนเจลนั่นแหละเหมือนเดิมเลยเจมนินจานินจาสายฟ้า โคเป็นนินจาเป็นนินจาดินเหมือนเดิมนะเออโคเป็นนินจาดินเหมือนเดิม แล้วก็เซนเป็นนินจาน้ำแข็งเหมือนเดิมหรือเปล่านะอันนี้ต้องรออันนี้ผมไม่รู้นะว่าเซนอ่ะจะยังเป็นนินจาน้ำแข็งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
แล้ว
ก็มิซาเกะน่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างแหละ น่าจะเหมือนทุกอย่างเดิมทุกอย่างแต่มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงรอยน่ะ ก็อาจจะเกิดมาเป็นหลานชายของท่านสปินจิสึท่านแรกเหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นเนี่ยใช่ไหมแหละที่ผมพูดไปเลยรอยน่ะอาจจะเป็นโอนี้ยึดครองเมืองนินจาโกเอง แล้วก็ไปร่วมมือกับโอเวอร์ลอร์ดในการช่วยยึดครองโลกนั่นเองนะครับยึดครองเมืองนินจาโกนั่นแหละนั่นแหละครับผม
อ่า
ก็สรุปนะครับผม
คำ
ถามตรงนี้นั่นแหละที่ผมพูดไปเลยนะสรุปแล้ว ก็ไม่มีทางเป็นไปได้นะผมและไม่มีทางมีด้วยเช่นเดียวกันนะ multiverse นะครับผมพูดไปต้นคลิปเลยนะครับ ก็สรุปได้ง่ายเลยว่า multiverse เลโก้ไม่ทำมาเล่นแนวนี้แน่นอน ไม่ทำมาทำแนวนี้เด็ดขาดแน่นอนครับผมอย่างที่ผมพูดไปต้นคลิป ว่ามีโอกาสเจ๊งสูง แล้วก็มีโอกาสที่คนเขาจะเลิกดูกันไปด้วยเช่นเดียวกันเนาะเพราะว่ามังกรงานเนี่ยคนเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้ว แต่ว่า มังกรงานเนี่ยก็มีบางส่วนที่ดีแล้วก็ไม่ดีรวมอยู่ด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่ก็คือดีอยู่ดีอยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนไม่ดีก็มีอยู่เก้าสิบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันเนาะไม่ก็ร้อยก็นั่นแหละเออไม่ใช่ไม่ใช่เก้าสิบไม่ใช่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็
ก็นินจาโกมังกรอ่ะนั่นแหละคนเขาชอบกันอ่ะ คนชอบก็มีอยู่ประมาณนั่นแหละเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนคนไม่ชอบก็มีอยู่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่านี่คือส่วนตัวของผมที่ผมคิดนะ ก็ทุกคนคิดยังไงเกี่ยวกับ multiverse ก็บอกผมได้นะครับว่าทุกคนคิดยังไงกับนินจาโก มัลติเวิร์ส แต่ผมคิดอย่างนี้นะนินจาโก มัลติเวิร์ส ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็โอกาสเป็นไปได้ไหมก็นั่นแหละที่ผมพูดไปเลยนะครับ
อ่า
ก็ถ้าก็นั่นแหละถ้าใคร คิดยังไงกับ multiverse ก็บอกได้นะครับแล้วคำถามนี้ผมบอกไปเลยว่าคำถามนี้ผมขอให้อนุญาตให้ติด top อันดับหนึ่งของผมไปเลยนะครับในคำคำถามนี้นะครับ ผมชอบคำถามนี้มากเลยนะครับอ่ะต้องยกให้กับเด็กชายธนพลเข้มนรงค์ด้วยนะครับผมต้องขอขอบคุณคำถามที่ผมถามผมความผมในไลฟ์ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ผมมาทำพิษพูดใหญ่ทีนึงพูดไปละเอียดอีกทีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกลุ่ม Discord ด้วยนะครับอ่าวันนี้ต้องขอลาตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ